เตะขาฟรีสไตล์ครับอีกหนึ่งรุ่นครับห้าสิบเมตร ห้าถึงเจ็ด ปีหญิงครับ อีกหนึ่งรุ่นครับ
เวลาเรียบร้อย
ประกอบไปด้วยศรีนภัสสรจากโอ้เจริญศรีหมดเลยนะครับลู่ที่สองเป็นศรีนภัสสรลู่สามปนัดดาลู่สี่นิชานันลู่ห้ากาลินครับ เป็นเจริญศิลป์หมดเลยนะครับสี่ลู่เลยครับ
Take your mark.
ไปครับเอาละครับมาดูกันครับ เป็นชุดที่สองครับและก็ต้องบอกเลยครับว่าเป็นเจริญศิลป์ทั้งสี่คนเลยครับ นี่ครับ หนูน้อยเงือกสากครับหนูน้อยครับ หนูน้อยเงือกสากครับ เล็กๆแบบนี้ครับ เอาละครับ ตอนนี้ตีคู่กันมาเลยครับระหว่างศรีนภัสสรกับปนัดดาครับ นี่ครับตอนนี้ครับ
ทีมงานทีมงานศูนย์ฝึกขอรายชื่อแต่ละโรงเรียนวางข้างบนด้วยค่ะ
โอ้โห ตอนนี้ครับ ตอนนี้ครับไปเรื่อยๆครับเป็น ปนัดดาครับปนัดดานำครับปนัดดานำครับตามด้วยศรีนภัสสรครับ เอาละครับโอ้สูสีครับ โอ้แต่ว่ารู้สึกว่าเป็นปนัดดาครับ ถือว่าแรงเสมอต้นเสมอปลายครับ นี่ครับ ไม่น่ามีปัญหาครับเป็น ปนัดดาครับปนัดดาโลปิติวิริยะจากเจริญศิลป์ครับเข้ามาเป็นที่หนึ่งครับตามมาด้วยศรีนภัสสรจิตเทพครับอันดับสองครับส่วนสามสี่โอ้โหชัดเจนครับ ชัดเจนแล้วครับตอนนี้ครับ นี่ครับ ที่สามครับ เป็น
เด็กๆที่เป็นตัวแทนจากโรงเรียนต่างๆนะคะที่
กาลินนะครับ
เตรียมชุดการแสดงนะคะลงมาด้านล่างเลยค่ะ
กาลินครับ
เด็กทุกคนวางโทรศัพท์ค่ะตัวแทนจากโรงเรียนต่าง
กาลินลิ้ม สมุทรเพชรครับจากเจริญศิลป์ครับที่สามครับอ้าวที่สี่สู้หน่อยครับ
ๆที่จะต้องแสดงนะคะลงมาด้านล่างเลยค่ะ
สู้หน่อยสู้หน่อย นิชานันครับ
แม่จอยแม่ปุ๊กรออยู่ข้างล่างด้านล่างเลยค่ะ
นิชานันศิลาพรพิพัฒน์ครับสู้หน่อยครับสู้หน่อย เอาละครับเอาให้ถึงเส้นชัยครับเอาให้ถึงเส้นชัย เดี๋ยวยังมีอีกหนึ่งรายการให้ดูกันนะครับก่อนเข้าสู่พิธีเปิดนะครับ
สัญญาณนกหวีดนะครับ
ก็จะเป็นเตะขาฟรีสไตล์ ห้าสิบ เมตร ห้าถึงเจ็ด ปีหญิงอีกหนึ่งชุดนะครับก่อนจะเข้าสู่พิธีเปิดการแข่งขันนะครับ
สัญญาณนกหวีดยาวเป็นสัญญาณลงน้ำนะครับ
เอาสู้หน่อยครับสู้หน่อยอีกนิดนึงอีกนิดนึง
ขอบไม้นะครับ
เดี๋ยวต่อจากนั้นนะครับก็จะมี เตะขาฟรีสไตล์ให้ดูอีกครับ แต่ว่าก็จะขยับมาหน่อยครับเป็นเตะขาฟรีสไตล์รุ่นเจ็ดขวบนะครับ
เพื่อเป็นเวลาข้ามสูง ส่วนการจับตัวส่งไปนะครับ
อีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียวใกล้ถึงแล้ว
ต่อไปรายการที่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ เตะขาฟรีสไตล์ ห้าสิบ เมตร รุ่น ห้าถึงเจ็ด ปีหญิงชุดที่
นี่ครับ
สาม
อีกนิดเดียวครับ
ลูกว่ายที่ สอง กัญญาพรเจริญศิลป์
นิชานัน
ลูกว่ายที่ สาม กิติยาพร
นิชานันครับอีกนิดเดียวใกล้ถึงแล้วครับนิชานัน
วัดเมธานาวาสลูกว่ายที่สี่ กัญญาพัฒน์ วัดเมธานาวาสและลูกที่ห้า
แล้วก็ เข้าเส้นชัยครับ
ต่าย